สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สภาพไปโดนวินลุมโทรมมาแล้ว
ไม่เอาไม่ น้องแล้วเนี่ย
อะไรนะฮะ พูดว่าอะไรนะ
ฟังไม่รู้เรื่องหรอคะ
ครับขออีกรอบ
เมื่อกี้มันวิ่งมามันชุลมุนมากเลยมันก็เลยชนมันก็เลยแบบว่าหัวหลุดนะคะ
อ๋อ คืออยากเป็นนางเอกลิเกไหมครับ
อุ้ยเป็นได้ด้วยเหรอคะ
เป็นได้ฮะ
แล้วจะเป็นนางเอกลิเกต้องทำยังไงอะคะ
อ๋ออย่างคุณไม่ต้องทำไงฮะน่าจะนั่ง
อุ้ย ไม่ค่อยคุ้นหน้าคนหน้านี้เลยอะค่ะ คุณลองหน้าคนนั้นไหมคะ
อย่าขยี้แรงครับเดี๋ยวโบท็อกเคลื่อนครับ
มันย้ายตำแหน่งได้ด้วยเหรอ
<laughs> ได้ อยากเป็นนางเอกลิเกไหมฮะ
ค่ะ
คุณต้องซ้อมเกี้ยวก่อนอย่างแรกเข้าพระเข้านาง
อ๋อต้องซ้อมเกี้ยวอ๋อพระเอกนางเอกนี่เขาต้องเกี้ยวกันเกี้ยวนี่คือหมายความว่าร้องเพลงแบบว่าจุดจีบกันจีบกัน
ครับผม ร้องเพลงจีบกันประมาณนั้นได้ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เอาเพลงพื้นฐานก่อนเลยหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือประมาณนั้นสมานฮะ
พี่สู้กันนะจ๊ะ อย่าทำให้หญิงผิดหวังนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไปซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาดนตรี
ไม่เอามึงอะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องไม่น่าสอนใครเขาได้เลย
หมานแกล้ง
ใครแกล้ง
หมานนะแกล้งตลอด
มันไม่เกี่ยวกับหมานเลยคุณร้องไม่มีอารมณ์เองอะ
หมา ไม่เมื่อกี้หมานแกล้งจริงๆ
มันแกล้งตรงไหนแล้วไม่เกี่ยวเขาไม่ได้แกล้งคุณร้องให้มันเข้าจังหวะจากคนหน่อยและอย่างนึงคุณไม่ร้องแข็งทื่ออย่างเงี้ยไม่มีใครเขาชอบหรอกผมเป็นพระเอกผมก็หมดอารมณ์อะ มันไม่ได้
เมื่
เอางี้เอางี้
อกี้แข่งไปเหรอ
ค่อยๆสอนพี่เขาเพราะว่าเป็นลิเกมันยากครับ
ยากครับ
บอกพี่เขาไปว่าต้องร้องแบบไหนยังไง
ร้องแบบว่าให้มันได้อารมณ์หน่อย
อ๋อ
สร้างอารมณ์ให้ผมหน่อยไม่ใช่ยืนร้องแข็งทื่ออย่างเงี้ยร้องแบบให้มีอารมณ์อะ
เพราะว่า
แบบ
ร้องด้วยกันสองคนเนี่ยก็ต้องส่งอารมณ์
เอามือต้องส่งอารมณ์กันเนี่ยส่งอารมณ์กันเนี่ยร้องให้มันเข้ากันหน่อยส่งอารมณ์ให้ผมหน่อย
เมื่อกี้มันแข็งไป
ไม่แข็งทื่อไปร้องให้มีอารมณ์ฮะ
ส่งอารมณ์
จังหวะด้วยจังหวะด้วย
ได้ป่ะ มาสอนเขาเองมานี่มา
เอา
กูก็พูดอยู่เนี่ย
เอาจังหวะด้วย
เอาจังหวะด้วยฮะร้องให้มันเข้ากันแล้วก็ส่งอารมณ์ให้ผมทำให้ผมมีอารมณ์ด้วยอ่ะ
โอเคค่ะ
ดนตรีมาอีกรอบ ขออีกรอบเดียวนะ
อุ้ย
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
อ๋อ อันนั้นก็ชำนาเกลือ ไข่เกลือซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
สะดวกอยู่ อยู่สมุทรสาค
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อะไร เดี๋ยว อะไรอะ
เป็นไร ไอโด
เดี๋ยวกูมา
ไอโด ไอโด
โดจริงๆกูเนี่ยชื่อโดจริงๆ
ได้หรือเปล่าพี่เขาร้องได้
ได้ไหมเนี่ย
ได้สิไปกับผม
ไปไหนอะ
ไปไหนอะ
ไปต่อเพลง
อ้าว อ้า
เปลี่ยนเพลง
ว
ไปเปลี่ยนเพลงมา
อย่างนี้ไหม
เปลี่ยนเพลง